ฮอร์โมนไข่นะครับคือฮอร์โมนที่ได้จากการหมักไข่โดยใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลาย เพื่อเร่งการติดยอดติดดอกเพิ่มผลผลิตให้กับพืชผักสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกนะครับ เราทำการกรอกน้ำตาลใส่ลงไปในขวดก่อนนะครับจำนวน4ช้อนนะครับ ต่อไปนะครับเราทำการใส่นมเปรี้ยวนะครับ ต่อไข่นะครับใส่ลงในขวดนะครับทำการบดแป้งข้าวหมากให้ละเอียดจากนั้นก็ทำการใส่แป้งข้าวหมากลงไปในขวด ปิดฝาขวดทำการเขย่าให้ส่วนประกอบเข้ากันนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราควรเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ไม่ควรให้โดนแสงแดดใช้ระยะเวลาในการหมักประมาณ 7 วันครับสำหรับการไปใช้งานเกี่ยวกับพืชผักนะครับฮอร์โมนไข่ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรทำการฉีดพ่นบริเวณทั่วแปลงผักใช้ในบ่อเลี้ยงปลาดุกฮอร์โมนไข่ 1 แก้วนะครับต่อวงบ่อซีเมนต์รัศมี 80 เซนการทำฮอร์โมนไข่เทคนิคนี้ทดลองใช้แล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผนสีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำฮอร์โมนไข่ครับ ฮอร์โมนไข่นะครับคือฮอร์โมนที่ได้จากการหมักไข่นะครับโดยใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลาย เป็นฮอร์โมนที่ใช้ในการเกษตรครับ สำหรับฮอร์โมนไข่นะครับมีประโยชน์หลายด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรก็คือเมื่อนำไปใช้กับพืชผักช่วยให้พืชผักของเรานะครับมีการเจริญเติบโตได้ดีทำให้เกิดเซลล์พืชขยายตัวได้ดีนะครับใช้ในการฉีดพ่นเพื่อเร่งการติดยอดติดดอกเพิ่มผลผลิตให้กับพืชผักหรือว่าผลไม้ครับ ใช้ในด้านการประมงนะครับคือเราใช้กับบ่อปลาดุกที่เลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับช่วยให้ปลานะครับมีการเจริญเติบโตได้ดีปลาไม่เบื่ออาหารครับและเป็นฮอร์โมนนะครับที่ทำได้ง่ายนะครับวัสดุอุปกรณ์ก็หาได้รอบตัวนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับมีน้ำตาลทรายแดงนะครับจำนวน4ช้อนโต๊ะไข่ไก่4ฟองครับหรือว่าไข่เป็ดก็ได้นะครับแล้วก็นมเปรี้ยวเป็นบีทาเก้นหรือว่ายาคูก็ได้ครับแป้งข้าวหมากสำหรับแป้งตัวนี้จะคนไหนมีก็ใช้คนไหนไม่มีก็ไม่ใช้ครับแต่หลักๆก็ใช้3อย่างนี้นะครับแล้วก็กรวยครับสุดท้ายก็คือขวดใช้สำหรับในการหมักนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราทำการกรอกน้ำตาลใส่ลงไปในขวดก่อนนะครับจำนวน4ช้อนนะครับ ต่อไปนะครับเราทำการใส่นมเปรี้ยวนะครับจำนวน1ขวดนะครับในนมเปรี้ยวนี้ก็จะมีจุลินทรีย์นะครับที่มีประโยชน์นะครับช่วยในการย่อยสลายนะครับ ต่อไปให้ทำการตอกไข่นะครับใส่ลงในขวดนะครับ สำหรับใครที่ต้องการทำในปริมาณที่เยอะนะครับก็สามารถ ปรับใช้ตามอัตราส่วนนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแป้งข้าวหมากนะครับทำการบดแป้งข้าวหมากให้ละเอียดนะครับ เมื่อละเอียดแล้วนะครับจากนั้นก็ทำการใส่แป้งข้าวหมากลงไปในขวด ทำการปิดฝาขวดนะครับทำการเขย่าให้ส่วนประกอบเข้ากันนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราควรเก็บไว้ในที่ร่มนะครับไม่ควรให้โดนแสงแดดขั้นตอนกระบวนการหมักใช้ระยะเวลาในการหมักประมาณ7วันครับทำการคายฝาขวดทุกวันนะครับทำการเขย่าทุกวันพอถึง7วันก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ สำหรับการไปใช้งานเกี่ยวกับพืชผักนะครับฮอร์โมนไข่ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรทำการฉีดพ่นบริเวณทั่วแปลงผักหรือว่าทั่วทรงพุ่มของต้นไม้หรือว่าต้นผลไม้ของเรานะครับสำหรับในการที่นำไปใช้กับการประมงนะครับหรือว่าใช้ในบ่อเลี้ยงปลาดุกโดยฮอร์โมนไข่1แก้วนะครับต่อวงบ่อซีเมนต์ประมาณรัศมี 80 เซนครับ การใช้งานนะครับสำหรับพืชผักของเรานะครับก็ฉีดอาทิตย์ละครั้งนะครับสำหรับในด้านการเลี้ยงปลาดุกก็อาทิตย์ละครั้งเหมือนกันครับ ฮอร์โมนนี้นะครับเหมาะกับพืชได้เกือบทุกชนิดจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้เกือบทุกช่วงอายุของผักนะครับเพราะมันเป็นตัวเร่งการเจริญเติบโตด้วยเร่งการติดดอกติดผลเพิ่มปริมาณผลผลิตของพืชของเราได้ครับ สำหรับในการนำไปเลี้ยงปลาดุกนะครับสามารถใช้กับปลาดุกทุกช่วงอายุเลยนะครับเพราะมันจะทำให้ปลาดุกของเรากินอาหารได้ดีนะครับไม่เบื่ออาหารครับ สามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานนะครับประมาณ6เดือนครับแนะนำก็คือเราควรที่จะใช้ให้หมดเวลาที่เราทำนะครับ สำหรับตัวอย่างฮอร์โมนไข่นะครับที่เป็นแล้วนะครับก็จะสังเกตว่าสีมันจะมีความขุ่นขึ้นละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะนำมาใช้งานกับต้นมะนาวโดยเราจะทำการผสมฮอร์โมนไข่นะครับ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ทำการปิดฝานะครับ แล้วก็เขย่าครับ ก็จะทำการนะครับฉีดพ่นให้ทั่วบริเวณทรงพุ่มนะครับเวลาที่เหมาะสมนะครับก็เวลาเย็นครับประมาณบ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงครับประมาณนี้ครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการนี้อยู่นะครับการทำฮอร์โมนไข่เป็นวิธีการทำที่ง่ายนะครับวัสดุอุปกรณ์ก็หาได้รอบตัวฮอร์โมนตัวนี้ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้แล้วก็ประโยชน์ในการใช้งานมีเยอะไม่ว่าจะใช้กับพืชผักหรือว่าใช้กับการเลี้ยงปลาใช้กับพืชผักก็จะเพิ่มขนาดเพิ่มน้ำหนักให้กับพืชเร่งการแตกยอดแตกดอกติดผลนะครับ สำหรับเลี้ยงปลาก็ทำให้ปลาไม่เบื่ออาหารมีการเจริญเติบโตได้ดีครับการทำฮอร์โมนไข่เทคนิคนี้ทดลองใช้แล้วได้ผลดีครับ